เมื่อผมได้มีโอกาสมาดวลกับผู้รักษาประตูระดับตัวท็อปในวงการ โดยจะมีผู้ชนะเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นมาดูกันว่าผมจะผ่านเข้ารอบไหน
เอาเฮีย ส่งไปที่สาวไว้ด้วยของผมก่อนนะวันนี้ผมเตรียมอะไรมาบ้างอย่างแรกคือถุงมือนะเราต้องมีแล้วมาแข่งพูเราก็ต้องมีถุงมือนะ จะมีS3นี่ร้อยตัวนี้ยังไม่เคยใส่เลย แล้วอีกตัวหนึ่งนี่จะเป็นร้อยแต่ ซองมันอาจจะไม่ใช่นะ รองเท้าของเราก็จะเป็น Adidas Predator ตัวนี้นะครับโอ้ยของแท้
เฮ้ยโชว์เชือกด้วยดิ
ดูชูเชือกชูเชือกชูเชือกโชว์เชือกหน่อยอาลีนะครับเพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อเช้าเลย นี่กางเกงตัวใหม่ผม จะเป็นของ กามาคีเปอร์นะครับเป็นกางเกงแบบที่มันมีนวมตรงสะโพกแล้วก็ตรงหัวเข่าเดี๋ยวต้องลองใส่กับสนามหญ้าเทียมดูว่ามันจะดีไหมผมขอไปแต่งตัวแป๊บนึงโอเคครับวันนี้เรามาอยู่กันที่รายการ Goalkeeper Meeting Bangkok นะครับ 2025 ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่2ครับมาอยู่กับรายการของครูบอมนะครับทุกคนน่าจะรู้จักเดี๋ยวผมแปะช่องไว้ให้ แต่ผมจะมีเซอร์ไพรส์วันเนี้ยใครเล่นดีเข้าตาผมที่สุดไม่ว่าจะแบบตกรอบนะแต่ผมจะมีถุงมือให้ด้วยเป็นรางวัลปลอบใจแต่ผมจะไม่บอกทุกคนนะเดี๋ยวไปดูกันว่าผมจะโดนยิงไหม หรือว่าผมจะยิงเข้ากี่ลูกก็ไปรอดูกันเลย let's go คือแบบอร่อยมากรายการเนี้ยกองทัพต้องเดินด้วยท้องอะนี่จะ3 โมงแล้วยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย ไม่ปล่อยให้คนอื่นเขาวอร์มไปก่อนไงเราเครื่องร้อนเร็ว เดี๋ยวสักพักก็ฮีทละอุ๊ย เดี๋ยวสักพักก็ฮีทละเครื่องอะ
คิดมีอะไรกับเด่นอ่ะ
มันเป็นเอฟเฟกต์ อร่อยมาก มีอย่างนี้ป่ะอย่างนี้ได้ป่ะ โอเคแต่งตัวอยู่นะครับอจจ โอเคมาดูคู่นี้แมตช์หยุดโลกครับดูสกอร์แบบสูสีมาก2-1ดูนะคนนี้ก็ยิงโอ้โห นิดเดียวนิดเดียว3มันจะแข่งครึ่งละ1 นาทีครึ่ง ถือว่าไวอยู่นะแต่เขาบอกว่าเหนื่อยเดี๋ยวจะดูดิว่ามันจะเหนื่อยจริงไหม กว่าผมจะได้เตะนี่ น่าจะ6 โมงอ่ะ ผมเล็งแบบ คู่ที่ผมอยากจะเจอแล้ว เห็นไหมคนข้างครูบอมอ่ะ ที่ใส่เฝือกดูน่ะผมอยากเจอคนนั้นอ่ะ แล้วผมจะยิงไปฝั่งขวาด้วย
ชนะเท่าไหร่
3-0เดี๋ยวผมไปแจกใบแดงเด็กคนหนึ่งก่อนไปนั่งไหนวะเนี่ย เอ้ยเมื่อกี้เห็นแวบๆไปไหนวะอ๋อเจอแล้วเจอแล้วมา คุณเตะไม่ดูตัวนะ การแจกก่อนนะ ไม่ได้นะไม่ได้นะ กูพี่ชนะไหมพี่ เตะอย่างนี้อีก20 ครั้งจานแจกเหลืองนะ
แต่แจกแดงก่อนแล้ว
แจกแดงก่อนเลย แมตช์2คู่ต่อไปแต่แมตช์นี้ผมจะใส่ V Premium นะเพิ่งได้มาสดๆเมื่อกี้เลย เอามาลองดีว่า มันจะดีไหมนะครับ นี่เวอร์ติตัสตัวใหม่ ล่าสุด จัดระเบียบแบบ นี่ โอ้โหอันนี้น้องลีโอนะครับรีเวิร์ส KP นะกำลังแข่งอยู่ น่าจะเตะคู่ต่อไปนะ วันนี้จะเป็นสายแบบ สายอึดถึกทนนะ สายแบบสายลุยนะมันจะเป็นแบบ แน่นๆนะ
โอ้นี่ครับของพรีเมียมครับ เยี่ยม 30 วิครับ โอ้โห ผมจริงๆ 2โอ้โห ครับมาเลย
ใช้ได้เลยนะ อาจจะแบบเพิ่งใส่ครั้งแรกยังไม่เข้ามือ
คู่นี้คู่เยาวชน
โดนเท่าไหร่
ต้องลองฝึกใส่ก่อน
ไม่ใช่ท่านั้น โดนไปเท่าไหร่
โดนไป2ก็ดิยังดีนะยิงไป3เกือบตาย แบกความหวังของหมู่บ้านไว้อยู่
เป็นไง
ปวดตูด
เฮ้ย
ล้มไปลูกนั้นเจ็บตูดเลย
จะเป็นนัดที่
ไหนรายงานผลหน่อยดิเป็นไงคู่เมื่อกี้
แพ้ไป 1-0 แต่เซฟเยอะอยู่นะอันนี้ อู้เจ็บตรงเนี้ย พาไปนวดหน่อย
ฮะ
เยี่ยมครับ6 5 4 3
หลังไอ้นี่
1หมดเวลาครับ กลับแล้วครับแม่งเชียร์กันเสียงดังเลยครับ
โอ้ยเหนื่อยจัด
ไงครับเป็นไง
ขาอ่อนเลยอ่ะ
พี่มาโนดครับ
ไม่ใช่แล้วอันเนี้ย
อ๋อไม่ใช่เหรอ
อันนี้ไม่น่าใช่
เจ๊เหนื่อยมากเลยอ่ะ
เยี่ยม ทำได้ทำได้พี่โอ
จบเป็นที่เรียบร้อยตกรอบรองชนะเลิศนะก็ไม่เป็นไรแต่เราจะทำตามสัญญาเราจะหาคนที่เล่นดีที่สุดและเข้าตาผมที่สุดนะเดี๋ยวผมจะไปแจกถุงมือหนึ่งคู่ อาจจะเป็นแบบถุงมือที่ไม่ได้แพงมากนะ จะเป็น e-pro เบอร์9นะเดี๋ยวผมจะเอาไปแจก นี่ เสื้อแดงเสื้อแดงสปริงข้อเท้าโคตรดี ดีสีน้ำตาล ปกติเล่นไหนเนี่ย
ครับพี่ตอนนี้อยู่ VIN เมืองนนท์ครับ
VIN เมืองนนท์นี่ผู้โชคดี ก่อนมาถ่ายคลิปเนี่ยใครเล่นดีสุดเข้าตาสุดพี่จะแจกถุงมือคู่หนึ่ง เห็นฟอร์มแต่เป็นเบอร์9นะไม่รู้ใส่ได้หรือเปล่า
ได้พอดี
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
นะครับ
นี่สปริงข้อเท้าโคตรดีจับตามองเลยอนาคตเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับ Let's go อู้ อุ้ยสีแดงไอ้เหี้ย โอ้โห ว่าสีแดงอ่ะยาวๆของกูแน่เลย สวยนี่สวย ไม่มีชื่อกูหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยหยุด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  เออ
เฮ้ยเขาให้คนที่ได้ของดีใจ
อ้าว สวยสวยสวย โอ้ยของดีว่ะ
ดูทรงละ ไม่ได้ใส่ชื่ออ่ะ
อีกคำหนึ่งแล้วมันก็
นี่แหละอันเนี้ยแหละของมึงอ่ะ
อู้ โอ้ย yes
ได้เหรอ
ไม่ได้ดิ
แล้วดีใจทำไม
ยินดีกับผู้ได้
อ๋อ พวกมึงอะได้คนสุดท้ายเลย
เนี่ยแหละเนี่ยแหละทำไมไม่เป็นกูวะ เอาร้อยครับร้อยร้อยร้อย สีแดงอ่ะกูสีแดงกูดูตรงนั้นกูสีแดง กูสีแดง หยุด เฮ้ยโอ้ย yes
กูบอกแล้วมึงอะคนสุดท้ายที่อันเนี้ย
ร้อยครับ
ร้อยหนึ่งคู่แล้วก็มือ ร้อยหนึ่งคู่แล้วก็โรโบไซส์7หนึ่งคู่
โอ้โหโลโก้ใส่ไม่ได้ ใส่ไม่ได้ครับ เอาร้อยครับร้อยร้อยร้อย ร้อยร้อยร้อย
คนที่สุดได้จะเป็นคู่ไหนเป็นร้อยนะ
ร้อยครับร้อย
คนที่ได้จะเป็นร้อย
ร้อย
คนที่ได้จะเป็นร้อย ใครอ่ะ
Super sub ครับ
เฮ้ย
อย่าไปแลก